สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน
ติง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 
วันนี้กับผม D Bro Pen Gaming ครับ ไม่ใช่ D Bro Pen 3558นะครับทำไมมันหน้าจอนี้มันติดเกี่ยวกับครับ โอเค อุ้ย บูด เย่ทันเกือบไม่ทันละ อ๋อก็ไม่ใช่แล้วเขาเขียนโค้ดผิดมั้ง <laughs> หน้ากำลังโหลดก็เลยติดหน้าจอเราไปตลอดเลย อุ้ยอะไรอ่ะ ลิฟต์ตกเหรอวิว เอ้ยแหลก อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น วะ เฮ้ยวะอะไรอ่ะ ลุกขึ้น อ๋อ โอโลบัก เทียนก็เหมือนกัน ไม่มีตังค์อ่ะยังซื้อ โอเคไปโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวรอด้วยสิ มันแหลกเลย ไอตัวดำนี่คืออะไร เพื่อนจะตามไม่ทันเฮ้ย อยู่ไหน ลงไปแล้วเหรอ ไปดิเพื่อน อะไรเนี่ย มันติด มันติดอะไรอ่ะ มันไปไม่ได้ โอ้ไหนรอด้วย รอด้วย รอด้วย มันแหลกอ่ะ อะไรอ่ะ มันว่าคุณตายไปแล้วเพื่อ ปิดบัง ความมืดมนเป็นเรื่องยุ่งยากคุณต้องหยุดการเคลื่อน ที่ยกที่เครื่องมือไฟดับ มันปลอดภัยที่จะ ย้ายอีกครั้งเมื่อไฟ หมุนกลับ คุณต้องการฟื้นฟูใช่ไหม จะไอ้บ้า ไอ้บ้าตูตาย ใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้ ไม่รู้เล่นยังไง ใครจะไปรู้เฮ้ย ใครจะไปรู้ ถามหน่อยใครจะไปรู้ ใครจะไปรู้เฮ้ย ผมไม่เคยเล่นเลยนะผมก็เลยไม่ค่อยรู้ ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอะ ไม่รู้เลยต้องอ่านถ้าไม่อ่านคือแบบไม่รู้นะว่ามันต้องทำอะไร โอเคครับซีนอีกแล้ว เดี๋ยวเราต้องมีคนกดข้ามเหมือนกันหนึ่งอะ โอเคครับซีนแบบเดิมเลย ปิดตา แล้วก็ลืมตา แล้วก็เห็นทุกอย่าง แล้วกล่องไม้พังๆคืออะไร ไม่เขียนไวเนียม มันไม่เขียนธรรมดา อันนี้ไม่ อันนี้ วิตามิน เริ่มต้น โอเค ไปก่อนเพื่อน เอา ไอ้บ้า คนเดียวตัวจะไปรู้เหรอ ว่าเล่นยังไง โอ้ย คลิปนี้ EP 2ต้องมาแน่นอน ว่าผมไม่รู้อะไรเลย ดอปกติก็ยังไม่ผ่าน แถมดอเนี่ย ยิ่งเข้าไปใหญ่ <sighs> กลัวกลัว ไม่รู้เล่นยังไง ล็อก โอ้เดฟ เดฟไปคนไป101 101ลูก12ทำไมห้องมันกว้างจัง ห้องที่14อ๋อนี่จำได้ที่เราเจอกับเดฟเมื่อกี้ เออ ให้เงียบ ถูกเลย มันเงียบ แล้วก็นิ่งๆด้วย เราไปไงต่อเนี่ย มันไปไง ไปไงเฮ้ย กระโดดข้ามหินเลย มันไปยังไง มันไปไม่ได้ มันไปไม่ได้ มันติดอะไร มันไปไม่ได้เฮ้ย มันไปไม่ได้ แล้วมันต้องไปยังไง เล่นไม่เป็น